สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะลูกในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์สำหรับน้องป.1 นะคะ เรานะลูกจะมาทำการทบทวนไปด้วยกันเลยนะคะ และการทบทวนวันนี้ครูออยก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำด้วยนะลูกนะ อย่าเพิ่งเบื่อวิชาคณิตศาสตร์เนาะ ซึ่งคณิตศาสตร์กับภาษาไทยเนี่ยเราจะเรียนควบคู่กันไป คือเรียนทุกวันเลยนะคะ แล้ววันนี้ใบงานที่เราจะใช้ในการทบทวน จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน เด็กๆพร้อมจะดูหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูใบงานของเราวันนี้กันเลยนะคะ ตัวอย่างคือเป็นแบบนี้เลยลูก เหมือนที่ครูออยกำลังให้เด็กๆดูในโน้ตบุ๊กหรือในคลิปของครูออยตอนนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องหลักสิบและหลักหน่วย ซึ่งหลักสิบและหลักหน่วยวันนี้จะเป็นจำนวนนับที่มีค่าไม่เกิน 20 นะคะ และเด็กๆเนาะสำหรับใครที่ผู้ปกครองนั่งอยู่ข้างๆ เด็กๆอาจจะได้ใบนี้มาวางเรียนคู่กับคลิปครูออยแล้ว แต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกทำงานตอนนี้เด็กๆสามารถดูหรือฟังครูออยอธิบายการทำใบงานให้จบก่อน แล้วค่อยไปทำใบงานกับคุณพ่อคุณแม่ตอนที่คุณพ่อคุณแม่ว่างก็ได้นะลูกนะ หรือเด็กๆจะทำด้วยตัวเองก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเน้นไปที่เรื่องตัวเลขในแต่ละหลัก ซึ่งเป็นจำนวนนับที่ตัวเลขยังไม่ได้มากนักนะลูกนะ จะเป็นจำนวนที่ยังไม่เกินตัวเลข 20 โดยก่อนที่เด็กๆจะทำแบบฝึกหัดนะลูก ก่อนอื่นเลยเรามาดูตัวอย่างก่อน ซึ่งนอกจากในคลิปของครูออยแล้ว ในใบงานของเด็กๆก็มีด้วยลูก ตัวอย่างนะคะ ดินสอที่มัดรวมคือ 10 นอกจากนั้นอยู่โดดๆ เราเรียกว่าอย่างละ 1 เพราะฉะนั้นตัวอย่างมี 10 แล้วก็มีอีก 3 10 นับเพิ่มไปอีก 3 หรือบางคน 10 แล้วก็ 11 12 13 เพราะฉะนั้นตัวอย่างเด็กๆจะเห็นว่ามีดินสออยู่ในข้อตัวอย่างทั้งหมด 13 แท่ง เราก็จะนำตัวเลขจากการนับมาเขียน เห็นไหมลูก แล้วก็มาดูว่า 13 เนี่ยหลัก 10 คือเลขอะไร และหลักหน่วยคือเลขอะไร ซึ่งโจทย์ทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วนะคะ 13 มี 1 อยู่ในหลัก 10 และ 3 ในหลักหน่วย เดี๋ยวครูออยขอถามว่า 3 ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่ลูก 3 ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 3 และ 1 ในหลัก 10 ล่ะคะ 1 ในหลัก 10 มีค่าเป็น 10 เนาะ เพราะฉะนั้นการทำใบงานวันนี้มีตัวอย่างให้ดู หลายคนไม่ต้องดูตัวอย่างก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวครูออยจะอธิบายเนาะไปทีละข้อ ซึ่งวันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อ เรามาเริ่มที่ข้อที่ 1 กันเลยนะลูกนะ สำหรับข้อที่ 1 นะคะ ดินสอที่มัดรวมคือ 10 จากนั้นมีอีกเท่าไหร่ลูกนับต่อกันไปเลย 10 แล้ว 11 12 13 14 เพราะฉะนั้น 14 ตัวเลขที่เราจะเติมตรงนี้คือเลขอะไรลูก เลขอะไรคะ เลข 1 กับเลขอะไรเอ่ย เลข 1 กับเลข 4 ซึ่ง 1 กับ 4 ที่เป็นจำนวน 14 นะคะ มี 1 ในหลัก 10 และมี 4 ในหลักหน่วย ถัดมาข้อ 2 มีดินสอมากขึ้นเยอะเลย มัดรวมคือ 10 จากนั้นนับต่อลูก 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 17 18 19 เราก็จะใส่เลข 19 ในกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะ จากนั้นนำเลข 19 ที่มีเลข 1 กับเลข 9 มาแยกว่าตัวเลขไหนอยู่ในหลักอะไร เพราะฉะนั้น 19 เด็กๆลองไปแยกดูนะว่าตัวเลขไหนอยู่หลักอะไรนะคะ ถัดมาข้อที่ 3 และข้อที่ 4 ข้อที่ 3 ก็มีดินสอแล้วมัดรวมคือ 10 นับเพิ่มลูก 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 16 ใส่ลงไปตรงนี้ก่อนนะ มี 1 กับ 6 แล้วก็นำไปพิจารณาในส่วนของหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยด้วยนะคะ จากนั้นข้อที่ 4 มัดรวม 2 มัด ซึ่ง 1 มัดรวมคือ 10 10 บวก 10 คือ 20 เพราะฉะนั้นตรงนี้เลข 2 กับเลข 0 นะคะ ซึ่ง 20 นะลูก เขาจะมี 2 ในหลัก 10 โดย 2 ในหลัก 10 มีค่าเป็น 20 แล้วเขาก็จะมี 0 ในหลักหน่วย เพราะฉะนั้นใบงานวันนี้ง่ายมากนะคะ ให้เด็กๆนับจำนวนดินสอในแต่ละข้อ จากนั้นเขียนจำนวนที่เรานับได้ใส่ในสี่เหลี่ยมเล็กๆก่อนนะ แล้วนำตัวเลขที่เราใส่ในสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ไปวิเคราะห์ดูว่าอยู่ในหลักอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใบงานง่ายมากเลย เด็กๆทำให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าทำผิดนะคะ สำคัญคือห้ามลืมเขียนชื่อ เขียนนามสกุล เขียนชั้นแล้วก็เขียนเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ